ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาจัดรถอเมริกันกันบ้างนะคุณผู้ชมนะรถไฟฟ้าแท้แบบอเมริกันอเมริกันแบบนี้นะครับผมนี่ Tesla Model 3นะคุณผู้ชมนะอีลอนมัสมาแล้วนะจ๊ะใครบอกว่าเราไม่มีเทสลานี่เทสลาเราก็มีจัดให้คันนี้เป็นโมเดล 3 สีเทาแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าใครอยากได้รถไฟฟ้าหรูๆหราๆนะคุณผู้ชมนะออกใหม่เนี่ย2-3 ล้านนะคุณผู้ชมนะออกใหม่เนี่ย2 ล้านกว่าบาทเลยนะวันนี้เหลือแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมล้านต้นๆเท่านั้นเองสำหรับ Tesla Model 3 ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มแบบนี้เลยมาดูไฟหน้าก่อนนะครับผมนี่ไฟหน้านั้นเป็น Full LED แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆใครอยากได้รถเทสลานะวันนี้เราจัดเข้ามาแล้วนะครับผมสามารถผ่อนได้นะคุณผู้ชมนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดให้หนึ่งแบบนี้นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีจัดให้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าใครเคยใช้เทสลาเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าความสะดวกสบายเนี่ยมันเยอะมากออปชั่นเนี่ยมันล้นมากแล้วที่สำคัญนะคันนี้เดี๋ยวผม recommend ให้เวลาเปิดรถอ่ะต้องใช้คีย์การ์ดนะคุณผู้ชมนะแต้มแบบเหมือนเข้างานอ่ะเหมือนจ่ายตังค์อ่ะคุณผู้ชมนะแต้มจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วรถก็จะเปิดนะคุณผู้ชมนะนี่กุญแจของเขานะคุณผู้ชมนะจะเป็นการ์ดอย่างนี้ นี่ยังไงคีย์การ์ดโรงแรมนี่คุณคือกุญแจแล้วนะคุณผู้ชมนะมีแค่นี้เลยมีแค่นี้เลยสำหรับกุญแจของเขานะครับผมเวลาเข้าไปเนี่ยก็สมมติรถมันล็อกอยู่นะนี่ผมเปิดรถอยู่ก็ติดเห็นไหมมันจะล็อกมันจะพับให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับผมนี่คือล็อกรถแล้วเปิดไม่ได้แล้วหรือใครจะเปิดมันจะมีแอปเราสามารถกดเปิดผ่านแอปได้นะคุณผู้ชมนะเราสามารถกดเปิดผ่านแอปได้หรือว่าถ้ามีคีย์การ์ดอยู่กับตัวเนี่ยสแตมป์ไปเลยนะจ๊ะมันก็จะเปิดให้อย่างนี้อุ้ยโคตรหรูโคตรหรูเปิดได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในดีกว่าไปดูข้างหลังกันก่อนรถคันนี้นะผมบอกเลยนะเป็นระบบ all wheel drive นะคุณผู้ชมนะขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเครื่องดูโอนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้ฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะนี่เป็นไงเทสลาเทสลานี่ที่เก็บของเขาใหญ่มากนะคุณผู้ชมใหญ่มากเก็บของได้เยอะมากๆความเป็นซีดานส่วนใหญ่มันจะเก็บของได้ไม่เยอะนะแต่ว่ารถใหม่ๆเนี่ยข้างหลังเขาจะค่อนข้างที่จะปาดเข้าไปลึกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเนี่ย สุดตัวคุณผู้ชมนะสุดตัวเลยสุดตัวเลยที่เก็บของของเขาใหม่มากๆหรูหรามากๆผ่อนง่ายสบายกระเป๋านะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เทสลาตอนนี้ราคาล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมมีกล้องรอบคันจัดให้นะครับผมเนี่ยกล้องเขาก็อยู่ในส่วนของจุดแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ แอบได้เนียนมากแอบได้เนียนมากข้างหลังมีเซ็นเซอร์จัดให้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันก่อนดีกว่า ภายในนะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวผมบอกก่อนที่จับของเขาเนี่ยมันจะแอบหายไปอย่างเงี้ยคือมันจะป้องกันการเขาเรียกว่าอะไรคนข้างนอกมาเปิดประตูรถนะครับผมอ่ะมันจะเปิดยากนะต้องใช้กุญแจนะครับผมถ้าปลดล็อกเนี่ยมันจะเด้งออกมาเองนะคุณผู้ชมนะนี่ข้างในมาดูก่อนคอนโซลลายไม้คุณผู้ชมคอนโซลลายไม้โคตรสวย หรูๆแบบนี้มินิมอลมากๆนะคุณผู้ชมนะรถไฟฟ้าส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะมินิมอลนะแต่ว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มมากคุณผู้ชมนะออปชันเนี่ยจัดเต็มมากพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะดูดิมินิมอลมากมีปุ่มแค่นี้เองแต่ควบคุมได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ควบคุมได้หมดเลยเป็นระบบ all wheel drive เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะหลังคาดูหลังคาก่อนหลังคาแก้วอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะหน้าหลังนะครับผม2บานแบบนี้นะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะมีจอทัชสกรีนตรงกลางจัดให้นะครับผมคอนโซลเนี่ยเห็นไหมสูงมากคุณผู้ชมนะคอนโซลของเขาเนี่ยสูงมาก เท้าแขนได้สบายมากเลยนะคุณผู้ชมนะเก็บของได้เช่นเดียวกันนะครับผมการใช้สอยเนี่ยสบายมากๆสะดวกสบายสุดเบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันก่อนนะคุณผู้ชมนะนี่ข้างหลังของเขากว้างขวางแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะกว้างขวางแบบนี้เลยนั่งได้สบายมากๆใครอยากซื้อไปใช้นะมาซื้อได้เลยมาดูได้เลยตอนนี้มาแล้วสำหรับ Tesla Model 3 นะครับผมมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ คันนี้นะถ้าขับแก๊ปขับโบนี่ได้เป็นเชิงพรีเมียมเลยนะคุณผู้ชมนะอัพรายได้ขึ้นได้อีกนะคุณผู้ชมนะอัพรายได้ขึ้นได้อีกแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยผมเห็นมานานยังไม่ได้พูดเห็นไหมกระจก มันไม่มีโครงนะคุณผู้ชมนะเป็นกระจกโล้นๆโล้นๆอย่างนี้เลยนะใช้งานก็ต้องระวังนิดนึงนะแต่มันหรูมากๆหรูมากๆอย่างนี้เลย เวลาปิดเข้าไปเนี่ยกระจกเขาจะดีดขึ้นมานิดนึงนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมเขาจะปิดเองเขาจะปิดเองแบบนี้เวลาเปิดเขาจะลดลงมาให้เป็นออโต้แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมหรูหราโคตรล้ำโคตรหรูแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะกระจกมองข้างนี่มันกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสวยงามมากเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคุณผู้ชมนะตอนนี้คันนี้เป็นสีบรอนซ์เทานะครับผมเป็นสีเทาแบบกึ่งๆรมเทารมดำนะครับผมสีเข้มๆสวยงามนะคุณผู้ชมนะหรูหรามากๆใครอยากได้นะคุณผู้ชมนะออกใหม่ผมแจ้งเลยว่า2ล้านกว่าบาทมีถึงนะคุณผู้ชมนะออกใหม่เนี่ย 2-3 ล้านนะคุณผู้ชมนะวันนี้มือ2นะครับผมไมล์น้อยๆอย่างนี้คันนี้อยู่ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะโคตรน้อยรถปีใหม่มากๆด้วยนะครับผมอยู่ล้านต้นๆเท่านั้นนะจ๊ะใครอยากได้เทสลาคันนี้นะคุณผู้ชมนะกดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ Tesla Model 3